วิธีเพิ่มไฟ LED แจ้งเตือนรอบกล้องหน้าแบบนี้ หรือจะเอาเป็นไฟขอบจอแบบนี้ มาดูกันเลยครับ ให้เพื่อนเข้า Play Store นะครับ ค้นหาแอปพลิเคชัน Notification Light นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมีทั้งหมด สี่ เวอร์ชันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Samsung นะครับ ก็จะมีเวอร์ชันของ Samsung เพื่อนๆที่ใช้ Pixel มีเวอร์ชันของ Pixel เพื่อนๆที่ใช้ OnePlus มีเวอร์ชันของ OnePlus นะครับ นอกเหนือจาก สาม ยี่ห้อนี้ให้ใช้ตัวเดียวกับที่ผมใช้ตัวนี้เป็นตัว Universal นะครับ ตัวนี้ผมใช้ Realme นะฮะ Xiaomi ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ อ่ะ เมื่อโหลดมาเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเปิดแอปขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมากำหนดค่าก่อนเพื่อให้มันทำงานได้นะครับ อ่ะ นี่นะฮะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ สาม อันนี้นะฮะ เราต้องให้สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ ด้านล่างเขาบอกว่าแอปตัวนี้ไม่ได้ใช้เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าสิทธิ์ที่ให้ไปเนี่ยแอปมันจะขโมยแล้วก็ส่งออกไปนอกมือถือเรานะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ย select app ให้เพื่อนๆทำการเลือกแอปพลิเคชันนะครับ ที่จะให้แจ้งเตือนตัวนี้มีผลนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ สมมุติว่าผมเลือก Messenger ไว้ ใครต้องการแจ้งเตือนไหนบ้างก็เลือกแอปไปให้หมด ต่อมานะครับ Notification Access ตรงนี้เพื่อให้แอปเนี่ยทำการเข้าถึงแจ้งเตือนเราได้นะครับ อ่ะ แล้วกดที่ เอ โอ ดี Notify มานะครับ แล้วก็กดไปนะครับ หน้าจอตรงนี้นะครับ ก็กดอนุญาตไปนะ มือถือแต่ยี่ห้อจะขึ้นไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้วต้องกดอนุญาตให้หมดจนมันเป็นเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วก็ draw screen ตรงนี้คือเป็นการให้แอปเนี่ยสามารถทำงานบนหน้าต่างลอยได้นะ แสดงหน้าต่างลอยเนี่ยนะครับ อ่ะ เรากดมานะครับ กดอนุญาตให้หมดนะครับ นะฮะ กดอนุญาตนะครับ อนุญาตครบเสร็จแล้วกดดันนะครับ ถ้าเข้ามาหน้าจอแบบนี้แสดงว่าเราอนุญาตสิทธิ์ให้ครบ ถ้าใครยังค้างเติ่งอยู่หน้าจอเมื่อกี้ไปกดอนุญาตใหม่ให้ครบนะครับ เพื่อให้เข้าหน้าจอนี้ได้นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูการตั้งค่าการแจ้งเตือนกันนะครับ มันจะต้องมีการปรับจูนหน่อยนะฮะ เพราะว่าค่าเดิมๆของมันเนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้ตรงเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างตัวเนี้ยถ้าผมจะไปเอาไฟแจ้งเตือนไปไว้ตรงกล้องนะครับ กล้องของผมเนี่ยมันอยู่ทางซ้ายนะฮะ แต่เวลาที่เราใช้แอปมาครั้งแรกเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ เราจะมาปรับจูนยังไง อ่ะ เรามาดูที่ notification ก่อนนะครับ notification ตัวนี้ก็คือไว้สำหรับเลือกแอป สำหรับใครที่จะมาเลือกแอปเพิ่มก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ อ่า ตรงนี้ยังไม่ต้องปรับอะไรนะครับ อ่า เรามาดูในส่วน notification light นะครับ ตรงนี้เป็นการปรับแต่งเกี่ยวกับตัวไฟแจ้งเตือน LED นะครับ ที่เขาจำลองขึ้นมานะครับ สไตล์ตรงนี้จะมีรูปแบบให้เราเปลี่ยนอยู่ นะครับ ไอ้ Camera Edge นะครับ Camera Edge ก็คือเป็นกรอบนะครับ กรอบวงกลมเนี่ย รอบตัวกล้อง เพื่อนๆเห็นไหมครับ ตอนนี้ที่มันขึ้น blink อยู่เนี่ย มันไม่ตรงนะครับ แล้วมันก็ใหญ่กว่ากล้องจริงด้วย แต่จริงๆมันจะมีหน้าที่เอาไว้ปรับแต่งให้ไป พอดีได้นะครับ อ่ะตอนนี้ผมอธิบายก่อน ต่อมานะครับ เป็น Screen Edge ตรงนี้เป็นขอบลอยนะครับ เป็นขอบจอนะครับ ขอบจอตรงนี้ เช่นเดียวกันเราสามารถทำงานปรับแต่งได้ เพราะบางทีเนี่ยความโค้งของขอบมันอาจจะไม่พอดีกับมือถือเรา มันไม่สวยนะครับ ปรับแต่งได้หมดนะครับ อ่ะในนี้ผมเลือกเป็น Camera Edge ก่อนนะครับ อันแรกนะครับ ตรงนี้เป็นโหมดในส่วนของเวลาที่หน้าจอ Unlock ก็คือไอ้หน้าจอ Home นะครับ หน้าจอ Home เนี่ย ถ้าเราจะเลือกค่าตรงไหนไว้ แนะนำให้เลือก สอง อันให้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็น On Lock Screen ก็คือหน้าจอล็อกนะครับ หน้าจอล็อกก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับอ่ะทีนี้ก็เลือกไว้เหมือนกันนะครับ ผมใช้ Camera Edge นะครับ ก็คือเป็นกรอบของกล้อง อ่ะ ทีนี้เรามาลองปรับแต่งตำแหน่งให้มันพอดีกับกล้องของเราดูนะครับ มากดที่ Dimension นะครับ เป็นแบบนี้เลยครับ อันแรกนะครับก็คือเป็นเรื่องของความหนาของเส้นนะครับ เพื่อนสามารถกดปรับได้นะครับ ความหนานะครับ Resize ตรงนี้ก็คือปรับขนาดนะครับ เพิ่มหรือว่าลดลงนะฮะอ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายไอ้วงกลมนี้ไปไว้ ตรงกล้องของเรานะฮะ ใครที่กล้องอยู่ด้านซ้ายด้านขวาก็เลื่อนไป ให้เรามาปรับตรงนี้นะครับ offset position นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะ เราก็ปรับมานะฮะ ลองลองดูนะฮะ พอปรับแล้วไป นี่ฮะ ผมก็ปรับไปทางด้านซ้ายนะครับ เราก็ค่อยๆปรับไปนะฮะ อ่ะ มันอาจจะเกินไปหน่อยนะฮะ ก็ ค่อยๆปรับให้พอดีนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสูงต่ำนะฮะ ก็ลองดูนะครับ อันนี้มันจะเกินไปหน่อยฮะ เราก็ปรับให้มันพอดีพอดีนะครับ เราก็ค่อยๆปรับไปนะครับ จนกระทั่งมันอยู่กึ่งกลางกล้องเราแล้วเดี๋ยวค่อยมา resize เอานะครับ ก็คือมันก็จะ ขนาดพอดีกับ ขอบของตัวกล้องพอดีนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูวิธีการเปลี่ยนสี ของ แจ้งเตือนตรงนี้กันนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายเลยนะครับ ก็ เมนูในการเปลี่ยนสีเนี่ยให้เพื่อนๆกดถอยกลับมาตรงนี้นะฮะ แล้วก็มากดที่ notification preview ตรงนี้นะฮะ กดเปิดสวิตช์ color ครับ จะอยู่ใน color ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ เมนูใต้ setting เนี่ยนะฮะ color นะครับ อ่ะ เราสามารถเปลี่ยนกดที่ default color นะครับ กดเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีสีต่างๆ ให้เพื่อนๆเข้ามาทำการเปลี่ยนได้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ถ้าสีตรงนี้ยังไม่พอใจนะครับ เพื่อนสามารถ สร้างสีใหม่ด้วยตัวเองนะครับ กดที่ Custom Color นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็สามารถทำการ เลือกสีใหม่ผสมสีเองได้นะฮะจะเอาเป็นสีอะไรเนี่ยเราก็สามารถเลือกมา เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จะได้สีตามที่เราตั้งและแอปก็ทำงานแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆยังสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์ของการกระพริบตรงนี้ได้นะครับ โดยถอยกลับมาจาก Color นะครับ แล้วก็กดมาที่ Notification Light ครับ แล้วเพื่อนๆเลือกมาที่ Effect ครับ ในเวอร์ชันฟรีเพื่อนๆจะสามารถเลือกได้สามเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้เป็นแบบ punch นะครับ ก็คือที่ตั้งมาแต่แรกนะครับ อ่านี้เป็นแบบ Rotate นะครับ เขาก็จะหมุนๆไปนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบหน้าจอขอบหรือว่าตัวที่เป็นกรอบของหน้าจอนะครับ อันนี้เป็นกรอบของกล้องนะครับ อ่ะผมตั้งไว้เป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะให้เป็นขอบหน้าจอนะครับ ก็เพื่อนๆเลือกมาที่สไตล์นะครับ แล้วมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยน ในส่วนของ Phone Unlock เป็น Screen Edge นะครับ แล้วก็กดลงไปนะครับ Lock Screen ก็เปลี่ยนด้วยนะครับ มันจะได้ทำงานเหมือนกันนะครับ กดตกลงไปนะครับ ตรงนี้ หน้าจอของเราก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถทำการเปลี่ยน ทิศทางนะครับ แล้วก็ขอบมุมตรงนี้ได้นะครับ เพราะบางทีเนี่ย ค่าพื้นฐานของแอปนะครับ มันจะไม่ได้ทำให้ สวยงามกับความโค้งของหน้าจอของเพื่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็ปรับความหนานะครับ ตรงนี้เป็นขนาดใหญ่เล็กนะฮะ เราก็เลือกปรับดูนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น มุมขอบของจอทั้งสี่ด้านนะ แล้วก็ปรับให้มัน สวยงามที่สุดให้เข้ากับตัว มือถือของเรานะครับ วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็แอปเนี่ยเพื่อนๆก็ปัดทิ้งไปนะครับ แค่นี้นะครับ มันก็ทำงานบนเครื่องเราแล้วเวลาที่มีแจ้งเตือนเข้ามา ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดคอมเมนต์ ไลค์ แชร์ กดติดตามช่อง Easy Android แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ